โอเค สวัสดีครับทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Snow Runner เช่นเคยนะครับ โอเค ก็จากEP ที่แล้วที่เราทำ เรื่องการส่ง งานคอนเทนต์ ที่แข่งกับเวลานะครับ เราก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าบังเอิญผมมาเจอทีหลังนะครับ ว่าที่แรกผมนึกว่าไอ้阿拉สก้าเนี่ยเราเคลียร์หมดแล้ว ปรากฏว่ามันยังมีอยู่อีก2งานที่ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าที่ยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันไม่โชว์ใน map นะครับ แล้วก็สาเหตุที่มันไม่โชว์ใน map เนี่ยก็เพราะว่า เรายังไม่ได้ไปสำรวจนั่นเองนะครับ มันก็เลยไม่โชว์ภารกิจขึ้นมาหมดใน map นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้มาไล่ดูตรงนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าทำไปหมดแล้วเพราะดูแต่ใน map อย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่ามันมี2งานนะครับ ก็คืองานของ North Port กับPedro Bay นะครับ อย่างละ1งานที่ยังไม่ได้ทำนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้เราก็จะไปทำกันนะครับ ก็จากที่ผมได้สำรวจไปก็คิดว่าน่าจะมีอยู่2จุดที่ ตกสำรวจตกหล่นไปนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมเอาอันไหนไปดูดี คือน่าจะเป็นบริเวณไอ้ป่าตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้ครับยังมืดๆอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลองไปสำรวจดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เอารถมาเตรียมไว้สองคันแล้วนะครับ เดี๋ยวคันนี้เข้าไปดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นภารกิจย่อยของแต่ละแมปเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีการสำรวจเนี่ย มันก็จะไม่รู้นะฮะว่ามันมีงานนี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้เราก็จะไม่สามารถ อาจจะหาเจอได้ในแมปนั่นเองนะครับ เพราะมันไม่โชว์นะครับ มันก็จะเป็นการตกหล่น ของงานบางงานที่เราไม่ได้ไปสำรวจนะฮะ มันก็เลยไม่ครบ 100% นะครับ ตอนนี้มันยังขาดอยู่ 3% นะครับ ก็คือไอ้2งานนี้แหละ ทางค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะครับ เอ๊ะยังไม่เจอนะครับ ว่าให้มันทำอะไร ให้ทำอะไรนะครับ อ๋อ มันมีบ้านคนอยู่ในนี้ เห็นรถอยู่ค่ะ อุ๊ย อะไรครับเนี่ย ผมชนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะเป็นตอไม้นะครับ มีรถอยู่คันหนึ่งนะครับ มีภารกิจอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปรับเวลาเลยแล้วกันนะครับ จะได้มองเห็นได้ชัดๆหน่อยนะฮะ โอเค ผมเข้าไปสำรวจนิดนึงนะฮะ ต้องการซ่อมอะไรสักอย่างนะครับน่าจะเอารถคันนี้ไปส่งที่ไหนสักแห่ง โอเคผมก็รับไปเลยนะครับ Activate แล้วนะครับ อ่ะ ไหนล่ะ อ๋อต้อง Start Tracking ด้วยนะครับ โอเค ก็ ให้เอารถคันนี้ไปส่งที่ House of Hill นะครับ รถสตาร์ 1,700 อ๋อเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับกับคันที่เราจะมาลากมันไปนะครับ ก็คือให้ลากจากจุดนี้ ไปส่ง ตรงนี้นะครับแต่ว่าเส้นทางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันจะไปได้ไหมหรือเราควรจะอ้อมนะฮะ เดี๋ยวผม ลองขับไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะ เอ๊มันเหมือนจะเป็นทางปิดอยู่นะครับเนี่ย ไอ้ภารกิจนั้นมันไม่ได้แข่งกับเวลานะครับก็เราก็ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะครับแต่ถึงมันจะแข่งเวลาผมก็ไม่รีบอยู่ดีนะฮะ <chuckles> ก็คือเน้นแค่เอาให้มันเสร็จๆไปก็พอนะครับ โอ้โฮ อ๋อไปน่าจะไปได้นะ เดี๋ยวต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไปได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ กลับไปลากนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวลากไปนะครับ เจ้าคันนี้เนี่ยมันมีแรงเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะลากไม่ไหวนะครับ แค่ระวังอย่าให้มันคว่ำหรือรถตกไปในแม่น้ำก็พอนะครับ โอเคตรงนี้ถึงสะพานโอ้โฮมันมีหินมาดักด้วยนะครับเนี่ย งั้นเราก็ต้องไปช้าๆนิดหนึ่งนะครับ มันสะพานมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ โอเค ผ่านสะพานมาได้แล้วนะครับ แล้วก็เจอทางแคบอีกนะครับ อื้อฮือ อะไรยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวผมปลดก่อนแล้วกันนะฮะ ปลดก่อนแล้วก็ ว่ามันจะลากยังไงล่ะ เดี๋ยวผมต้องดึงจากด้านอีกด้านหนึ่งนะฮะ คือด้านนี้นะครับ ต้องให้มันพ้นช่องหินมาก่อนนะฮะ โอเค น่าจะได้แล้วแหละตรงนี้ <coughs> ก็มีความยากเรื่องเส้นทางมาด้วยนะครับ โอเค ผมจะไปคันหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยลาก ค่อยๆลากไปทีละช่วง ทีละช่วงดีกว่านะครับ โอ้โฮ ไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้โฮ รถไม่ไปเลยนะครับ โอเคได้แล้วครับ เหมือนมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ นี่ผมก็ต้องค่อยๆกระดึ๊บไปนะครับ โอ้โฮทางแล้วรู้สึกไม่ง่ายเลยนะครับ โอเคผมเห็นบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ บ้านหลังนี้เราก็ไม่เคยมาสำรวจเหมือนกันนะครับเนี่ยมันอยู่ อ๋อมันอยู่ในช่วงภูเขาช่วงป่านี่นะครับเราเลยไม่ได้ค่อยได้เข้ามาดูอะไรนะครับ โอเคก็มาส่งเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนะครับผมขอ โอเคเรียบร้อยครับผม ได้มา 2,250 นะครับ ก็จบไปกับงานเก็บตกนะครับ ที่มัน ตกค้างอยู่นะครับ งานนี้ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำอีกงานหนึ่งที่ Pedro Bay นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้อง เปลี่ยน map ก่อนนะครับ ที่ Pedro Bay ผมเอารถไปรอไว้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงไอ้มุมแผนที่มุมซ้ายบนสุดนี่เลยนะครับ ที่ผมก็ไม่ได้ไปสำรวจเหมือนกันนะครับ เพราะทีแรกที่ว่ามันไม่น่ามีอะไรนะฮะ เพราะดูแต่ภารกิจหลักอย่างเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เลยมาได้ตกหล่นอยู่ภารกิจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอัปเดตนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ ก็ 98% แล้วนะครับ เหลือแค่ภารกิจเดียวนะครับ ก็คือภารกิจที่ชื่อว่า อะไรเอ่ย อ้าว ไหนแล้วล่ะ อ๋อ ต้องดูตรง task นะครับ อันนี้นะครับ The Mountain Road นะครับ ของ Pedro Bay นะครับ ที่อยู่ขาดอยู่ภารกิจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าให้ทำอะไรนะครับ ก็คือตรงมุมแผนที่เนี่ยก็จะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะฮะ แล้วก็มีธงอยู่นะฮะ ไม่รู้ให้ทำอะไรนะครับ จริงๆก็รู้แล้วครับ <laughs> พอดีผมก็ไกด์มาบ้างแล้ว โอเค ก็อันนี้นะครับ Mountain Road นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ เดี๋ยว เขียนว่าอะไรผมก็รับไปเลยแล้วกันนะครับ ก็พอมาสำรวจในแผนที่เนี่ย มันก็จะ อ๋อ ต้อง start tracking ด้วยนะครับ มันถึงจะโชว์นะครับ โอเค ให้ไปสำรวจ Mountain Peak นะครับ ก็คืออยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นะฮะ Mountain Peak อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ ทางขึ้นมันจะเป็นวงเหมือนเขา เขาเรียกอะไร หอคอยวนขึ้นไปแบบนี้นะครับ คือขึ้นเขาลูกนี้ขึ้นไปนะครับ โอเค งานนี้ผมก็ต้องให้หน้าที่เป็นหน้าที่ของ จริงๆผมเคยขึ้นแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ผมได้รับภารกิจนะครับ หน้าที่ของทาทารินนะครับ ที่จะขึ้นไปนะครับ เพราะทางมันก็ค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะครับ ค่อนข้างจะชันอยู่ โอเค เราพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ทีแรกไอ้แบบนี้มันก็มีเจ้าคันนี้แหละประจำการอยู่นะครับแล้วพอผมทำภารกิจหมดผมก็เลย มูฟกลับไปที่ North Park แล้วนะเอ้ย North Port แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายผมต้องขับอีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะครับคันนี้ <chuckles> เพราะไม่คิดว่าจะมีภารกิจตกหล่นอยู่นะครับก็เลย warp กลับไปเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว ตรงนี้ต้องพยายามชิดด้านขวาให้ได้มากที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะตกเขาได้นะฮะ โอเคด้านซ้ายนี่เป็นเหมือนกับเป็นเหวเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยว จะเอียงไม่ค่อยดีแล้วครับโอ้โหเอียงไม่ดีแล้วฮะอย่างนี้ เอ้ย อย่างนี้ไม่ดีแล้วนะครับ จะรอดไหมครับเนี่ย โอ้ย ไม่มีอะไรให้เกาะแล้วนะครับ รถก็มาเอียงแบบนี้ด้วยนะฮะ อย่างน้อยก็อย่าร่วงลงไปนะครับ เอ้ย โอ้ตายแล้วตายแล้ว เหมือนจะตกเขาแล้วครับเนี่ย โอเคงั้นผมต้องตั้งหลักใหม่เอ้า เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยไปเลยนะครับ ต้องหาวิธีดิ้นขึ้นมาให้ได้นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โฮมันขึ้นไม่ได้ด้วยนะครับ จะขึ้นยังไงดี ต้องค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ โอเคได้แล้วครับ มันติดหน้าผาครับโอเคขึ้นมาได้แล้วครับ โอเคกลับสู่เส้นทางนะครับ ยังดีที่เมื่อกี้มันยังมีพื้นที่ให้เราได้ตั้งหลักนะครับแล้วก็ใช้ต้นไม้ เบรกเอาไว้ไม่งั้นคงร่วงลงไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องค่อยๆกระดึ๊บๆไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดหวาดเสียวอีกจุดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเอียงด้วยนะครับแล้วก็ที่แคบด้วยนะครับ เราก็จะค่อยๆไปนะครับ เออเฮ้ย ไม่ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวล้อมจะหลุดนะครับเนี่ย เฮ้ยมัน <tsk> มันไม่ยอมเกาะทางด้านขวานะครับ อย่างนี้ผมใช้อย่างนี้ได้ไหม มันลื่นจากหินนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะเกาะอะไรได้บ้างเนี่ย จะดึงได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรให้ดึงเลยนะ มีต้นไม้ด้านหน้า มีแต่ด้านซ้ายนะฮะ เราตั้งหลักใหม่แล้วกันนะครับ โอเค ต้องอย่างนี้นะครับ คือเมื่อกี้มันเทด้านซ้ายเกินไป แล้วมันฉลับหินด้วยนะครับ มันจะร่วงลงไปอยู่แล้วนะเมื่อกี้นี้ แต่ว่าอย่างนี้ตั้งหลักใหม่จะดีกว่านะครับ ให้เราอยู่ชิดขวาให้มากที่สุดนะครับ โอเค ใกล้จะถึงแล้วครับ EP นี้ก็คงไม่ได้ยืดยาวอะไรครับ แค่เป็น EP แบบว่าเราเก็บตกงานที่เรายังทำไม่ครบนะครับ โอเค ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับสถานีเสาอากาศอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกระท่อมอยู่ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม ได้มา 1,300 นะครับ อันนี้ก็คงจะไม่ขับลงไปนะครับ ก็อาจจะวาร์ปกลับไปเลยดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า โอเค 阿拉斯ก้า 100% แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือผมก็จะค่อยไปเก็บตกไอ้ ลากไอ้พวกเทรลเลอร์ต่างๆ พวกนี้ไปขายแล้วกันนะฮะ อันนี้อาจจะทำนอกรอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำคลิปมันก็คงจะยิ่งยืดยาวไปนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไร ซับซ้อนเท่าไหร่ ก็แค่เราลากไปขายเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เก็บเงินเอาไว้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับผม โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยวดูว่า เราอาจจะไป ไปสำรวจไปลุยกันที่เทมาเลยก็ได้นะครับ จริงเทมาผมก็เคยไปค้นหารถมาใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวนี้คงจะไปลุยอย่างเต็มที่นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับผม EP นี้ก็ลาเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ